มาแล้ว จวด ซดน้ำพร้อม ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้บ่าวจา บ่าวจาสายเลาะ บ่าวจาพาเซครับ วันนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวทุ่งนะครับ ครับ คือผมอยากซื้อมาเฮ็ดขั่วไก่นะครับ อยู่บรรยากาศชายทุ่งนะครับ หม่องนี้หม่องหากินผมครับเนี่ย เดี๋ยวไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณมากมายครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้กดติดตามและกดซับสไครบ์ แล้วก็เสียสละอันมีคุณค่าของท่านนะครับ มาให้กำลังใจครับกันนะครับ มีหยังก็บอกกันได้เลยครับ ผมก็เฮ็ดเล่นๆ ไปก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผม ไปทำอาหารกันครับ ครัวอยู่ใน ตอนนี้เพิ่นมาอยู่ทุ่งครับ ครัวบ้านนะครับ เพิ่นมาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ เฮ็ดอยู่นี่นะครับ เป็นครัว เป็นแบบห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณโล 2 โลนะครับ แล้วก็มาอยู่ทุ่ง ตัวนี้เพิ่นก็มาพากันมาอยู่ทุ่งหลายนะครับ บัดนี้เจ้าของก็บ่แม่นของเจ้าของหรอกครับ เป็นของเพิ่นแล้วก็มาอาศัยเพิ่นมาอยู่นำกินกับกันไปนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ แล้วกินเฮาครับ ไก่ มาขั่วไก่แล้วครับ มาก่อน้ำกัน โอ้ ผมไปล้างกันหมดเลยครับ ไอ้วันนั้นล้างครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราดังไฟขั่วกัน ไปทางไหนคือบ่เห็นออกมาทางนี้ ขอทาน ทุกอย่างออกไปเนี่ย มาปิดไป เขา เขา ไอ้คนนี้ตายไปแล้ว ต้องมัน กินข้าวกับเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ไหม เหลียงดิ ไม่ ไปหาหม่องมันใครไหมเด้อ เอาก็ไปแซ่กระเหยียบเกียร์ตัว นี่อาหารเฮา ไปขึ้นเทิงดิ เอาน้ำไปอีกดิ
น้ำไปอยู่ที่เจ้าว่าเคยไปธุระอันนี้ก่อนไหม
ไปธุระทั้งคุณเคยมา
เออ เจ้า
เอาแต่มันพร้อมเนี่ย
นั่นละ
โอ้ย กินครับ โอ้ย เอาไปกัน เจอปัญหาเรา หาเจอปั๊บ ลงไป ยำ
ตะวันปีที่ได้ไหนเนี่ย บ่เห็นไหม อันนั้นกันเนี่ย โอ้ย ไอ้นั่น
บ่มันนะ บ่มันนะเด็ด
เออ บ่ไปเลยทุกคน เจ้าของบ้านมือขี่รถไปเมืองเขาก็ได้
พริกแกง ลงไป พริกตำแล้วก็พริกแกงด้วยครับ รสดี ซอส ผงชูรส ซอสหอย ใบมะกรูด พริก ฉีกเอานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อย ซาว ซาวให้เข้ากัน ไป นี่ก็เริ่มแช่ข้าว แช่โดนบ่ได้ ถ้าแช่โดนมันเค็ม แล้วเขาบ่เสียใส่ออกเฮ็ด เขาก็เฮ็ดซั่นแหล้ว เด็ดอ่ะ วุ้นเส้นตราสายฝน แม่นแม่น เขาแต่งตัวโก้เลยอาทิตย์
มันมีบักอูไปแล้วเนาะคนหนึ่ง มันมีบักอูไปแล้วเนาะคนหนึ่ง ไปนำนี่กีฬาเนาะ ไปนำไปเลย
มาแล้ว จวด ซดน้ำพร้อม
แจกให้สูดีๆ บ่มักขึ้นไวเนาะ
เอา
ฮะ
เอานี่
ได้เขียดนี่ยังอยู่หน้าบ่ได้ดิ
พอผัดหนีผัดยัง
มา มันวุ้นเส้น วุ้นเส้นครับ มาครับ พี่น้องกินข้าวนำกัน โอ้ นี่ครับ นี่ก็คือแบบ เดี๋ยวผมจะเอามื้อหลังหมก
หมกไก่อะ
หมกไก่น่ะใส่ปีกล้วยกับหน่วยกล้วยเฮ้ยเป็นประเด็นเจ้าโจเจ้ามาหั่นน่ะ
แม่นอยู่
บ่หมกเขียด
เราได้เห็นข่อย
บ่
นั่นซื่อ
บ่เขียดหมูเฮาฟักดี
พี่ช้าข่อยได้มา
ฟัก
หลายอยู่เขียดแบบหมกเขียดไอ้นี่นะครับผมนี่หมกเขียดให้กินหมกเขียดฟักดีๆจังคือเดี๋ยวก็ใส่ปีกล้วยใส่ปลาแดกโอ้ดู
ไอ้ กินก็ไว้เขียดนี่มันมาหมกสู้กินเนี่ย
มาเลยครับกินข้าว
เดี๋ยวมาจะคือดิคือก็จีไอ้น้ำไอ้ก็จีไอ้เป็นจังซี่มันคือสิใส่ร้อน ถ้าบ่ถ้าใส่ร้อนนี่มันดูดเบิดตรงใส่น้ำไหลเลยมันเลยออกกันนี่ นี่เนื้อแซ่บเป็นไงนี่เนื้อแซ่บเขาอูวันในเทศ
แม่นมัน
เขาคอยไม่ตัวไหนอย่าง
ของตัวนี้
ไอ้เป้ก็ไปซัดไปดิ
โอ้ยไปหาเกียรติว่า
หาเกียรติ
มันให้แต่ทุกนี่อะไร
เดี๋ยว
บ่มันได้ก็บอกแก
มันก็ไปนำกันน่ะผมสิเอาซาเล้งไปจอดไว้
มันนี่อยู่ไปกินน้ำกันนะวะอยู่พี่ก็มาหากันนะ
อ่ะมาเนี่ย
มา
ได้แล้ว
มาถอยอยู่นี่เลยว่ะมาถอยแบบดำใหญ่นอนอยู่นี่เลย
นี่ไง